ฝนริน ข้าวก็หนักดีดีเด้อพี่น้อง ค่ะก็ขอสวัสดีพี่น้องนะคะเนาะก็คือปอจะมาอัปเดตหน้างานให้พี่น้องเมืองเนาะค่ะ ว่าตอนนี้ข้าวเฮาเนี่ย ได้เกี่ยวแล้วค่ะ พี่น้องเหลืองดีดีเม็ดงามงามเดี๋ยวปอจะพาพี่น้องเดินชมเดินเมืองเนาะค่ะเนาะเกี่ยวเมื่อวานนี่เพิ่งเกี่ยวเมื่อวานเกี่ยวดีอยู่ค่ะ พี่น้อง กะบุญกฐินกับเพิ่งเสร็จเนาะค่ะ เฮากับเพิ่งทำบุญกฐินเสร็จเรียบร้อยก็เลยได้ลงเกี่ยวข้าวเกี่ยวเมื่อวานนี่ก็แล้วไปแล้วสองไฮ่ก็สิเหลืออยู่อีกไฮ่หนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวจะพาพี่น้องเดินชม อันนี้ก็จะเป็นไฮ่เลี้ยงปลาเด้ค่ะ พี่น้องเฮาก็สิเกี่ยว เกี่ยวแล้วก็ขนข้าวขึ้นมาไว้ ไฮ่นาอีกไฮ่หนึ่งเนาะเพราะว่าเฮาเลี้ยงปลาต่อมันยังมีลูกปลา ลูกปลาพันธุ์ปลาของเฮาอยู่ทึ่งปลานิ่นปลาในปลาตะเพียน หลายๆอย่างนะคะ พี่น้องมันก็มีหลายปลาคือกันเนาะ ก็เลยว่ามาอยากมาอัปเดตหน้างานให้พี่น้องเฮาเมืองจักหน่อยเพราะว่าช่วงนั้นข้าวเฮากำลังเริ่มเขียว ช่วงนี้ก็สิเป็นข้าวเกี่ยวแล้วนะคะ พี่น้อง อันนี้ช่างเพิ่นก็เปิดน้ำโซลาร์เซลล์นะคะเฮาใส่ จอน้ำบาดาลแล้วก็ใส่โซลาร์เซลล์เปิดน้ำให้ปลาเนาะค่ะพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นก็กำลังขนข้าวกัน ขนมาไว้อีกไฮ่หนึ่ง เนี่ยค่ะ เดี๋ยวปอจะพาพี่น้องไปเมืองข้าวอีก อยู่ฝั่งหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องที่เฮาเกี่ยวแล้วนี่เนาะ ก็เหลืออยู่ประมาณไฮ่หนึ่งค่ะพี่น้อง ข้าวเกี่ยวง่ายอยู่ค่ะ ลมมาแฮงกะบ่ล้ม เพราะว่าเฮามีปุ๋ยดีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่ อันนี้ก็บ่ทันแก่ปานใด เฮาก็บ่ทันได้เกี่ยวออก แต่ว่าไฮ่นี่เมื่อวานนี่แล้วแล้วค่ะพี่น้อง เกี่ยวข้าวบ่โดน เกี่ยวมื้อเดียวก็แล้ว เหลือไฮ่นั่น อีกไฮ่หนึ่งมื้อนี้ก็แล้วพอดี เดี๋ยวปอสิพาพี่น้องเดินชมเบิ่งนิดนึง อาจจะห่างหายไปแน่จักหน้อย เทิงบุญก็เพิ่งแล้วเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็เพิ่งได้ลงเกี่ยวเม็ดข้าวนี่ เม็ดใหญ่อีหลี เม็ดใหญ่เม็ดเต็มค่ะพี่น้อง ท่งนี่ก็สิเป็นท่งข้าวเจ้าของเฮาเนาะ อีกท่งหนึ่งหลังจากเกี่ยวข้าวเจ้าแล้วนี่ก็สิไปเกี่ยวข้าวเหนียวต่อนะคะพี่น้อง อันนี้ปอก็เกี่ยวมื้อวาน พ่อกับแม่เราก็มาซอยเกี่ยวนำกัน เดินทางมาแต่ทางน้ำพองพู้นล่ะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เหลือไฮ่นี่ ไฮ่นี่ก็สิเกี่ยวบ่โดนค่ะพี่น้อง เหลือบ่หลาย เพราะว่าบ่ได้ดำถี่ดำห่างๆ มันก็สิเฮ็ดให้เม็ดข้าวเฮานี่การแตกกอนี่ โอ้ เฮาเกี่ยวเป็นกอเป็นกอเด้ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เม็ดข้าวจะงาม แล้วก็หนักพร้อม ขนาดกำมือของปอนี่กำน้อยๆ เนาะค่ะพี่น้อง เวลาเฮาเกี่ยวแล้ว เฮากำได้กำหนึ่งเนี่ย รวงข้าวเพิ่นจะหนักดีมากๆ เลยนะคะ อันนี้ก็สิเกี่ยวบ่โดน นี่ค่ะพี่น้อง ก็เลยอยากมาอัปเดตให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งเนาะ มันลมมา ข้าวเพิ่นก็บ่ล้มปานใดเด้ค่ะพี่น้อง ลำต้นเพิ่นแข็ง เพราะว่าการที่ซั่วเฮาสิปรับสภาพดินได้ เทิงใส่ปุ๋ยนำจังซี่เนาะค่ะพี่น้อง ก็บ่แม่นเรื่องธรรมดา ซั่วเฮาสิได้แน่ น้ำเค็ม ดินเค็ม เฮาต้องปรับสภาพทุกสิ่งทุกอย่าง กว่าจะเฮ็ดได้เฮาก็ต้องเพียร ต้องขยัน ต้องหมั่นทำ เพราะว่าช่างเพิ่น เพิ่นเอาใจใส่ บ่ว่าเฮาสิเฮ็ดหยังก็ซ่าง ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเฮาเอาใจใส่ เฮาจะประสบความสำเร็จได้เร็ว ก็คือปอก็เคยเฮ็ดธุรกิจมาเนาะ กับช่างเพิ่น พอหลังจากนั้นเฮามาใช้ชีวิตเฮ็ดแบบเศรษฐกิจพอเพียงของเฮา เลี้ยงกบ เลี้ยงปู เลี้ยงปลา ยุคโควิดเฮาสิไปเฮ็ดหยังได้แม่นบ่คะพี่น้อง นอกจากทำออนไลน์อยู่บ้าน เฮ็ดงานอยู่บ้านนะคะ แม่นบ่ ไปๆ มาๆ เฮาก็ต้องระวังโต ดูแลสุขภาพเจ้าของจักหน่อยนะคะพี่น้อง เฮาก็อยู่นำท่งไฮ่ท่งนาของเฮานี่แหละค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง สิ่งสำคัญก็คือ บ่ว่าเฮาสิเฮ็ดหยัง ถ้าเฮาตั้งใจ ถ้าเฮาขยัน เฮาฝึกให้เป็นมืออาชีพก็ได้ จากที่เฮาบ่เคยเลี้ยง จากที่เฮาบ่เคยเฮ็ด เฮาก็ฝึกเจ้าของให้เป็นมืออาชีพ เหมือนที่เฮาเฮ็ดธุรกิจนะคะพี่น้อง ข้าวคือกัน บ่เคยเฮ็ด พ่อกับแม่พาเฮ็ดพาทำ เฮาเป็นลูกชาวไร่ชาวนาแม่นบ่ค่ะ เฮาก็ต้องเดินตามรอยเพิ่นคือกัน นะคะ แม่นจั่งใดมื้อใดมื้อหนึ่งเฮาก็ต้องได้กลับมาเฮ็ดนาเด้ค่ะพี่น้อง เพราะว่าโลกเปลี่ยน ทุกอย่างเปลี่ยนไปเบิด เฮาทิ้งบ่ได้ก็คือท้องไร่ท้องนาของเฮา แล้วก็เป็นลูกเกษตรกรนะคะ พี่น้อง จั่งใดเฮาก็ต้องได้กลับมาเฮ็ดคือเก่า แม่นเฮาจะไปเฮ็ดธุรกิจหรือเฮ็ดอิหยัง เฮาประสบความสำเร็จมาแล้ว เฮาจะทิ้งสิ่งนี้บ่ได้นะคะ พี่น้อง นี่ค่ะ คือเป็นสิ่งสำคัญ แล้วอีกอย่างหนึ่ง ตั้งใจที่จะเฮ็ดข้าวเจ้าข้าวเหนียวนะคะ พี่น้อง ปีนี้ว่าอยากให้ได้ข้าวหลายๆ ไว้ถ้าแบ่งปันให้พี่ให้น้องเฮาได้กินนำเนาะ นี่ปอก็พามาอัปเดตหน้างานแล้ว มื้อนี้ก็สิเกี่ยวให้แล้วนะคะ พี่น้อง เหลือไฮ่นี่บ่หลาย แต่ว่าปออยากให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งฮวงข้าวเจ้าเด้อค่ะ พี่น้อง ฮวงข้าวเจ้าเฮานี่พี่น้องเบิ่งเลยค่ะ หนัก หนัก หนักอีหลี นี่ แล้วบัดที่นี่ไอ้เม็ดข้าวเนี่ยจะเต็มเด้อค่ะพี่น้อง บ่มีลีบ บ่มีเว้าเลยนะคะ ปกติข้าวถ้าเฮาเฮ็ดบ่ได้เนี่ย จะลีบแม่นบ่ค่ะพี่น้อง แต่อันนี้เม็ดเต็ม กำมือของปอเนี่ย เวลาปอเกี่ยวขึ้นมาเนาะ กำหนึ่งนะคะพี่น้อง หนักแฮงหนักบักคักเลยนะคะ นี่แหละปอก็เลยอยากให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งเหลืองอร่ามงามตาแฮง ก่อนสิเกี่ยวแล้วก่อนต้องฟ้าวมาอัปเดตให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ อันนี้ก็ที่ก็ประมาณ 2 ไร่กว่า แต่ว่าเฮาเฮ็ดข้าวสิอยู่ประมาณไร่กว่าๆค่ะพี่น้อง บ่เฮ็ดหลายนะคะ ก็คือบ่เฮ็ดหลาย ใช้พื้นที่หน่อยๆ แต่ให้ได้ผลผลิตหลายที่สุดนะคะพี่น้อง เนี่ยค่ะ โอ้ย ออนซอนหลาย อยากให้พี่ให้น้องเฮามาเบิ่ง พี่น้องเฮาผู้ใดอยากมาเที่ยวก็มาเด้อค่ะพี่น้อง วังบุญกฐิน วังหั้นก็ม่วนม่วนกับต้อนรับเพิ่นเปิดประเทศพอดีเนาะ แต่กะฝากพี่น้องทุกคนให้ดูแลสุขภาพนะคะ เพราะว่าโรคร้ายมาแรง โรคโควิดนี่แรงอีหลีค่ะพี่น้อง ถ้าไผอยากมาเที่ยว มาเบิ่งข้าว มาเบิ่งการเลี้ยงกบ เลี้ยงปู เลี้ยงปลาของปอกับนายช่างเพิ่นกะแนะนำได้เด้อค่ะพี่น้อง บ้านหนองคู ตำบลบ้านหว้า อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น เพิ่นก็สิทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ แล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์นำ พี่น้องผู้ใดอยากมาเบิ่งกะเรียนเชิญนะคะพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้ปอกะสิอัดวิดีโอตัวนี้ให้พี่น้องเบิ่งไว้เพียงแค่นี้นะคะพี่น้อง คลิปหน้าเดี๋ยวปอจะมาอัปเดต เวลาเฮาเกี่ยวแล้วเรียบร้อยแล้วบัดนี้เฮากะสิพักตากแดดไว้ประมาณจัก 2-3 มื้อ เฮากะสิเอิ้นกู้ เพิ่นเอิ้นว่ากู้ข้าวหรือถอนข้าวนะคะพี่น้อง หลังจากกู้ หลังจากถอนข้าว ภาษาอีสานของเฮานี่แหละค่ะ แล้วเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ มื้อใดสี ปอสิมาอัปเดตให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งนะคะ เพราะว่าก็ยังบ่ทันได้เสร็จสมบูรณ์เนาะค่ะพี่น้อง แล้วปอก็สิไปเกี่ยวอีกท่งหนึ่งก็คือเป็นท่งข้าวเหนียว ปอสิอัปเดตให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง ส่วนคลิปนี้หรือ EP นี้ปอขอพักไว้แค่นี้ซะก่อน EP หน้าเดี๋ยวปอจะมาอัปเดตให้ใหม่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ สวัสดีค่ะ